โอเคครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ก็มาพบกับช่องน้องแมวดำตัวอ้วนกลมอีกเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องอาชีพใหม่ที่กำลังจะมาในเกมคาบาวนั่นเองครับ ซึ่งเป็นอาชีพสายเวท อาจจะใช้ชื่อ Necromancer ส่วนตรงนี้คือการคาดเดาเท่านั้นนะครับ เป็นตัวละครที่อยู่ในทวีปฮวาน โดยจะกำเนิดขึ้นที่เมืองดิสเซอร์สคีมนะครับ ชุดที่สวมใส่จะเป็น Martial Set นะครับ เป็นชุดเกราะแบบดั้งเดิมที่ผลิตในฮวาน ซึ่งเป็นทวีปทางใต้เขตร้อน เนื่องจากสภาพอากาศ ชุดเกราะเหล่านี้จึงติดตั้งแบบสบายๆและทำด้วยเส้นใยที่เบามาก เพื่อให้มีอาการไหลเวียนของอากาศได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับ ในส่วนของอาวุธยังไม่มีข้อมูลกับอาวุธที่ใช้เป็น orb หรือคริสตัลหรืออาจจะเป็นอาวุธแบบใหม่เหมือนกับ GL ก็ได้ ในส่วนตรงนี้คือการคาดเดาเท่านั้นนะครับ ซึ่งโดยส่วนตัวผมอยากให้เป็นอาวุธแบบใหม่มากกว่า ไม่อยากให้ใช้ orb หรือคริสตัลร่วมกับ Wizard Frost Archer และ Frost Gunner นะครับ ซึ่งผมคิดว่าควรจะมีแบบใหม่ไปเลย จะได้มีอาวุธเพิ่มมากขึ้น และทำให้ตลาดคึกคักมากขึ้นนั่นเองครับ skill การโจมตีจะเป็นรูปแบบของตัวละคร Necromancer ใน Diablo 3 ใช้เคียวหนึ่งข้าง และถือหัวกะโหลกหนึ่งข้าง ซึ่งจากการวิเคราะห์ skill ต่างๆ ในส่วนนี้จะวิเคราะห์จากความคิดเห็นส่วนตัว อาจถูกหรือผิดยังไงก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ skill ที่ Necromancer ใช้นะครับ มีเคียวหนึ่งข้าง ซึ่งจากที่ดูใน Diablo 3 จะเห็นได้ว่าสามารถดูดวิญญาณได้ด้วยนะครับ อาจเป็นไปได้ว่าตัวละครคลาส Necromancer อาจจะใช้เกจพิโรธหรือเล็กเกตคล้ายๆอาชีพ GL นะครับ ซึ่งเป็นการดูดวิญญาณเข้ามาเก็บไว้ในกะโหลก แล้วปล่อย damage ออกมา ซึ่งจากข้อมูลที่มีกะโหลกหรือ Phylactery จะสามารถเพิ่มพลังให้กับคนตาย หรืออาจชุบชีวิตได้ด้วยนะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่ perfect จริงๆ กับอาชีพนี้ สไตล์การโจมตีน่าจะมีพิษด้วยแบบดูดเลือดศัตรูนะครับ และถ้าดูจากตัวละครจะแสดงให้เห็นถึงรูปแบบการต่อสู้ใหม่ โดยมีไอเทมเลสที่บินอยู่รอบตัว น่าจะเป็น skill buff แบบใหม่ของตัวละครนะครับ และอาจจะมี summon ที่สามารถเรียก minion ออกมาช่วยสู้ได้นั่นเองครับ จากข้อมูลมิสเตอร์วอมมี่ว่าจะมีการเปิดตัวหรือเปิดข้อมูลตัวละครคลาส Necromancer ในช่วงเดือน 9 2020 นี้ หรือเดือนกันยายนนี้นะครับ แต่ปัจจุบันแล้วก็ไม่มีข้อมูลอะไรมาเพิ่มเลย ซึ่งผมก็รอจนวันสุดท้ายของเดือน เพื่อที่จะนำข้อมูลมาให้เพื่อนๆชาวคาบาได้รับชม จากการวิเคราะห์ทั้งหมดก็ได้ข้อมูลมาเท่านี้จริงๆ อาจถูกบ้างผิดบ้างก็คงต้องรออัปเดตจาก EST Game นะครับ ใครที่มีข้อมูลเพิ่มเติม หรือคิดเห็นคิดต่างในส่วนไหนของอาชีพนี้ ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้นะครับสำหรับใครที่เข้ามาชมช่องน้องแมวดำตัวอ้วนกลมเป็นครั้งแรกนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดสั่นกระดิ่ง เพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆจากช่องน้องแมวดำตัวอ้วนกลมด้วยนะจ๊ะ ยังสามารถติดตามช่องทางอื่นได้นะครับ แม้กระทั่งเพจ Facebook TikTok นะครับ แล้วก็ Twitter นะครับ ให้คุณผู้ชมเลื่อนไปที่หน้าปกของผมนะครับ ด้านขวาบนนะครับ มันจะมีปุ่มเล็กๆเห็นไหมมี Facebook มี Twitch แล้วก็มี TikTok ด้านบนอ่ะ ด้านขวาบนนะครับดังนั้นสามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ได้เลยนะครับ สามารถไปติดตามกันได้เนาะเดี๋ยวผมจะทำคลิปสั้นๆ หรืออาจจะเป็นการไลฟ์ก็จะอยู่ที่เพจ Facebook ครับ หลายช่องทางนะ โอเคสำหรับใครที่เข้ามาติดตามผมก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับ ช่วงนี้การติดตามขึ้นดีมากๆเลย ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามช่องน้องแมวดำตัวอ้วนกลมนะครับยังไงสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม จุ๊บๆนะจ๊ะ